กลับมาอีกครั้งนะครับนี่เป็นคลิปที่2นะครับที่นำเสนอการแต่งรูปโดยง่ายๆนะครับโดยพื้นฐาน ต่อจากคลิปที่แล้วที่เราเรียนรู้การ import ไปนะครับ เรามาดูที่เมนู develop กันนะครับ เมนู develop จะเป็นเมนูที่ใช้ปรับแต่ง รูปภาพนะครับ ก็จะมี treatment ก็คือเกี่ยวกับเรื่องสีของภาพนะครับ โดยล็อกนี้จะเป็นล็อกเกี่ยวกับเรื่องสีในช่อง Basic นะครับหรือแปลว่าพื้นฐานนั่นเอง อีกส่วนกราฟด้านบนนี้ครับเรียกว่า Histogram นะครับ Histogram เป็นกราฟที่ อธิบายแสงหรือสีต่างๆที่อยู่ในรูปแล้วนะครับ ดูอาทิเช่นตรงนี้ที่ผมคลิกอยู่นะครับ black ก็คือความเข้มของสีดำนะครับ ถ้าเราเลื่อนดูเลื่อนไปอีก ไปทางขวา เห็นไหมครับ ภาพก็จะขาวขึ้น ถ้าเราเลื่อนมาทางซ้าย ภาพก็จะดำขึ้นครับ ต่อไปอันที่2นะครับ shadow ก็คือเงาครับ เงา เราเลื่อนไปทางขวานะครับ ภาพก็จะส่วนที่เป็นเงานะครับ ก็จะสว่างขึ้น แต่ถ้าเราเลื่อนไปทางซ้าย เงาก็จะมากขึ้นครับ ต่อไป exposure นะครับ exposure ก็คือความสว่างของแสงนะครับ เช่นเดียวกันครับ เลื่อนไปทางขวาก็จะสว่าง ทางซ้ายก็จะมืดนะครับ ส่วนอันสุดท้าย white white คือสีขาวนะครับ ตรงข้ามกับสีดำบล็อกแรก เหมือนกันครับ ถ้าเลื่อนไปทางซ้ายก็จะ สีขาวก็จะหายไปครับ ถ้าเลื่อนไปทางขวาก็จะสีขาวมากขึ้นครับ โดยรวมแล้ว Histogram ก็จะเป็นกราฟที่ แสดงถึงแสงสีใช่ไหมครับ ถ้าสีอยู่ทาง รวมกันเป็นกระจุกอยู่ตรงกลางมากขึ้นนะครับ แสดงว่าภาพนั้นสมดุลนั่นเอง อย่างเช่นภาพนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า สีทุกสีจะรวมอยู่ทางขวานะครับภาพจึงออกแนวมืดๆหรือสีอาจจะจางไปหน่อยในบางจุดนะครับเรามาเริ่มแก้ไขกันเลยนะครับ อันแรกนะครับ temp หรือ temperature นะครับ คืออุณหภูมิของ รูปภาพที่เรานำมานะครับ ในหน่วยนี้เขาจะใช้เป็นหน่วยของเคลวินนะครับ <coughs> สังเกตได้ว่าภาพที่อยู่ที่ 2,000 เคลวินนะครับ จะเป็นออกแนวสีเย็นๆ <coughs> ฝั่งซ้ายได้เป็นออกแนวสีเย็นๆนะครับ ส่วนฝั่งขวาจะออกแนว โทนร้อนนิดนึง <coughs> แล้วรูปนี้เราจะปรับ จากสีโทนเย็นให้ออกแนวร้อนๆนิดนึงนะครับจะได้เห็นแสงอาทิตย์ ต่อไปทินนะครับ หรือทาย เป็นการปรับ สีระหว่างสองสีที่อยู่ในรูปนะครับ ให้เกิดความสมดุลคือสีเขียวและสีชมพูครับ นะครับ ตอนแรกรูปเป็นสีเขียวใช่ไหมครับ ถ้าผมเลื่อนไปทางสีชมพู สีก็จะหายไป ออกสีชมพูนิดครับ ต่อไปช่องถัดไปนะครับ exposure ก็คือความสว่างนี่นะครับ แล้วก็เลื่อนไปนิดนึงให้สว่างนิดนึง เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับ Highlight Highlight ก็คือ ปรับช่วงที่มีแสงนะครับ จะเห็นได้ว่าบนท้องฟ้ามีแสงมากใช่ไหมครับ ถ้าเราไม่อยากให้มีแสงมากแล้วก็ปรับ ไปทางซ้ายเริ่มเห็นดวงอาทิตย์แล้ว และถ้าอยากให้มีแสงมาก ก็ปรับไปทางขวานะครับ ภาพเป็นสว่างขึ้น ตรงส่วนที่มีแสงนะครับเช่นเดียวกันครับ ต่อไปคือ Shadow ปรับเพิ่มส่วนที่เป็นเงากับ ทำให้เงาหายไปนะครับ ภาพไปสว่างขึ้น ตรงเมนู Shadow นะครับ จะใช้ปรับภาพในกรณีที่เราถ่ายย้อนแสงได้นะครับ ถ้าถ่ายย้อนแสงขึ้นมาเงาจะมาก แค่เราปรับไปทางขวา ภาพก็จะสว่างขึ้นครับ แทนการปรับ Exposure ซึ่งถ้าปรับ Exposure จะสว่างทั้งภาพ ทำให้ภาพเสียองค์ประกอบ ต่อไป White นะครับ คือปรับสีขาว แล้วก็ Black ปรับสีดำ จะทำงานตรงข้ามกันครับ ส่วนช่องสุดท้ายนะครับ Presence ก็คือเกี่ยวกับพื้นผิวสีนั่นเองนะครับ Clarity ก็คือความคมชัด หรือรายละเอียดนะครับถ้าเราลองเลื่อน Clarity ไปทางขวานะครับ สักบวก 60 เห็นไหมครับ ภาพจะมีตำหนิมากขึ้น รายละเอียดมากขึ้น แต่ถ้าลองปรับไปทางซ้ายนะครับ ภาพก็จะ ออกแนวฟุ้งๆนิดนึง ไม่ค่อยมีความคม ต่อไปนะครับ Vibrance ก็คือปรับ ปริมาณของสีในรูปนะครับ จะเห็นได้ว่าตอนแรก ก็คือความเข้มสีนั่นเอง ถ้าเราปรับไปทางขวา ภาพก็จะออกแนวสีสดมากขึ้นนะครับ ออกทางซ้ายสีก็จะซีด เช่นเดียวกันครับ Saturation ก็คือปรับ ความเข้มของสีที่เราปรับจาก Vibrance อีกทีนะครับ ทำให้ภาพนั้นสีมีน้ำหนักก็คือปรับน้ำหนักสีของภาพนั่นเอง สองตัวนี้ทำงานร่วมกันนะครับสมมุติว่าถ้า Vibrance มาก แต่ว่า Saturation น้อย ภาพก็จะกลายเป็นภาพขาวดำครับ แต่ถ้า Vibrance น้อย Saturation มาก ก็ยังคงมีสีให้เห็นอยู่บ้างนะครับ แต่ส่วนที่จะไม่มี สีก็คือส่วนที่ เป็นสีเดียวนะครับ สีที่เห็นจะเป็น พวกสีเหลืองหรือสีเขียวที่เกิดจากการผสมสีสีแดงกับสีส้มนะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับ อันนี้เราจะมาในคลิปนี้ก็จะนำเสนอเกี่ยวกับการแต่งภาพแบบ Basic ในช่อง Basic นะครับ เน้นเตรียมตัวติดตามคลิปถัดไปคือการแต่งภาพโดยใช้ Tone Curve และ สี HSL นะครับ